ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เอ่อเดอะเอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูว่าเราจะมาช้อปปิ้งสินค้ามาซื้อของกินอะไรดี เดี๋ยวเขามีงานขายของ อีกแล้วนะลอดช่องไทยวัดเจดนะครับ ขนมหวานขนมนมเนย เอ๊ะกินอะไรดีนะ เดี๋ยวลองเดินดูกันนะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน เดี๋ยวเราค่อยดู บ้านข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มหิรันนะครับเฮ้ยข้าวเหนียวมูนอุ้ยน่ากินอยู่นะ สี่สิบบาท สี่สิบบาท หกสิบบาท หนึ่งร้อยบาท แล้วแต่ เฮ้ยข้าวเหนียวกลอย อ๋อ ข้าวเหนียวกลอย นี่ซูชิก็มี ซูชิตรงนี้สิบแถมหนึ่งนะครับ อืมน่ากิน ขนมนมเนย ผลไม้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูด้านนี้ อุ้ยอันนี้ก็มี ปูอัดกล่องละหกสิบสองกล่องหนึ่งร้อย ปูอัดแพ็คละหนึ่งร้อย อยากกินปูอัดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามากินอันนี้ก่อนเฮ้ยข้าวเหนียวปิ้งกล้วยสิบบาทข้าวเหนียวเผือกสิบบาทข้าวเหนียวมันม่วงสิบบาทข้าวเหนียวเหลืองข้าวเหนียวกุ้งนะฮะ ไม่ใช่เราอยากกินอันเนี้ยเราอยากกินเอ่อ โอ้โห แต่มันเป็นแท่ง <laughs> เป็นกัน ทางนู้นก่อน อ่ารอเขากัน ยังไม่พร้อม เดี๋ยวรอดูกันทุกคน นี่ได้มาแล้วนะครับก็เป็นข้าวหลามนะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้ากันต่อ โอ้ยปัง ปังโคตรสด ร้านนม ร้านนมร้านของกิน เดี๋ยวลองเดินดูอีก โอ้เนี่ย ทุเรียนแปดสิบเก้าบาทสตรอเบอรี่กล่องละสองร้อยเชอร์รี่สามร้อยห้าสิบ โหคนเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> ของกินเยอะมากคนก็เยอะ ผลไม้ ส้มโอหนึ่งร้อยทับทิมหนึ่งร้อยแปดสิบ กิมจูแปดสิบ เนี่ยเราก็เดินวนๆดูนะทุกคน ขนมจีน เดี๋ยวลองดูร้านนู้น เฮ้ยทำไมวันนี้คน คนเยอะจัง ปลาส้มปลาส้มป๊อปไร้ก้างนะครับโอ้ อันนั้นแกง ร้านแกงร้านอะไรก็มีเยอะแยะเลย ปลาส้มป๊อป อันนี้เป็นน้ำพริกนะเนี่ย น้ำพริกเผา น้ำพริกปลาช่อน ตาแดง เฮ้ยน้ำพริกเยอะมาก ลองดูด้านนี้ อุ้ยปูไข่นึ่ง ปูไข่นึ่งสองร้อยห้า ปูไข่ดองร้อยสี่สิบ อันนี้ก็เป็นขนมจีนเหมือนกันนะครับ ร้านขนมจีน ขนมจีนน้ำยากะทิใต้ชุดละสี่สิบต้มผักไก่ถุงละหกสิบไข่พะโล้หกสิบเนี่ย น่ากินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของขายทั่วๆไป ได้มาอย่างเดียวอยู่เลย ข้าวหลามนะครับ <laughs> ได้ข้าวหลามมาอีกหนึ่งอย่างโหอันนี้เป็นซาลาเปา ซาลาเปาขนมจีบกุ้ง อืม อืมดูซาลาเปาก็น่ากินแล้วเนี่ย ซาลาเปายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทเห็นนะ ขนม โอ้โห อันนี้น้ำปั่นนะครับ เฮ้ยน่ากินมากหกสิบบาท นี่โยเกิร์ตธรรมชาติไขมันต่ำหกสิบบาท โอ้น่ากินมากน้ำปั่น อันนั้นเป็น บ้าบิ่น อืม อ๋อบ้าบิ่นบ้าบิ่น อืม น่ากินมากเลยทุกคนบ้าบิ่น อ๋อแต่ว่าคิวเยอะ มีคิวอยู่ เราไปดูดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า อันนี้ก็ ขนม เต้าหู้ทอด อ๋ออันนี้เป็นแบบ ใส่ใหม่สองชุดหนึ่งร้อยชุดละหกสิบสองชุดร้อยนะครับ เนี่ยเขาทำกันสดๆตรงนี้เลย โอ้ โหกุ้ยช่ายแป้งสดนะครับ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายกล่องละหกสิบบาท ได้กี่ชิ้นได้หกชิ้นอ๋อได้ประมาณหกชิ้นนะกล่องละหกสิบ จอปูปูมานึ่ง ขนม อืม อันนี้ปลาหมึกลูกชิ้นปลากราย โหของกินเยอะมากเลย หอมและที่สำคัญคือหอมมากเลยอ่ะระดับ ลมพัดมานี่หอมอาหารเหนือนะไส้อั่วจิ๋วขีดละหกสิบน้ำพริกหนุ่มห้าสิบบาท หมูยอสองห่อร้อย อืม ไป เราลองเดินดู อันนี้หมูทอดนะครับ หมูทอด มีอะไรอีกอะ ลูกชิ้นด้านนู้นนู้นนู้นมีลูกชิ้น อันนี้เป็น ทอดมันปลากราย อ๋อนี่งานเขาก็แบบไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าของกินเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะ โอ้ อันนี้ก็น่ากิน น่ากินทุกอย่างเลย แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่าเราจะไปซื้ออะไรกินนะ คนเยอะ บางร้านคนก็เยอะอยู่ เนี่ยขนม ขนมนมเนย นี่เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ของกินแบบหลากหลาย อืม น้ำผงน้ำปั่นผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปหาเดินซื้อของกินต่อก่อนนะ ให้ดูแบบบรรยากาศคร่าวๆ เผื่อว่าใครแบบว่า อยากเห็นบรรยากาศ อาหารทงอาหารไทยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มีร้านเสื้อ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินไปอันนี้ฝั่งด้านนู้นจะเป็นตึก G นะครับ G Tower ด้านหลังเขาก็มีเป็น เอ่อจ๊อดแฟร์อยู่นะ ถ้าใครแบบมาที่เซ็นทรัลพระรามเก้าก็อย่าลืมมาเดินจ๊อดแฟร์นะครับทุกคน นี่ของกิน เราก็ยังเดินวนอยู่เดินวนแบบวนไปวนมา อืม หุยนี่ เมี่ยงเมี่ยงวัว ลูกชิ้นเอ็น ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับ